เริ่มหรือยัง
อ๋อ
เริ่มยัง
เริ่มแล้วก็ดี
สวัสดีค่ะ ช่องรุณี channel นะคะ วันนี้มาขอเก็บถั่วลันเตาป้าฮู้ค่ะ มาที่สวนผัก มาสวนผักป้าฮู้นะคะ ถั่วลันเตากรอบๆนะคะ สดๆ หวานๆมาขอเพิ่นดอกปลูกว่าเป็นไม่ได้ขอกินเอาล่ะพวกค่ะ
โอ้ยก็สุคนขอกันนั่นล่ะ บ่มีทุกอันทุกอย่างทุกคนบอก
เอา ช่องรุณี channel มีแต่ปลานะคะเอาปลามาแลกเปลี่ยนผัก
บ่มีผู้ใดมีครบทุกคนทุกดอก
ปลาไป
ช่องรุณี channel ค่ะกำลังเก็บผักถั่วลันเตานะจ๊ะ วันนี้อากาศดี ลมไม่แรงนะคะทำท่าปลิวหน่อยสิทำท่า
อากาศดีมากค่ะอากาศดีมาก ดูภาพปิวนี่เห็นไหม
<laughs> ภาพปลิวมาแล้ว
พี่พร ถ่ายดูภาพปิวด้วยพี่พร นะ
ดูภาพปลิวมาแล้ว
ภาพปิว เอาสัก 2-3 นาทีก็พอพี่พร เห็นปะโห มา3ช่องค่ะวันนี้มาช่องเยฮู channel ช่องอัมพร channel นะคะ วันนี้หินผัก
มีอยู่ข่อยขี้คร้านขนมา
คนมากมาก
ขนเก็บไว้เบิดแล้วบาดนี้ก็เลยคร้านขนมา
มันกำลังออกไม่ไล่หลายถ้ามันล่มฝนมานี่บ่โหจะเสียดายเนาะ
ดูผ้าแล้วปลิวนะจ๊ะผ้าปลิว
อ๋อคันแม่นนั่นคันแม่นสโนมานั่นมันบ่เหลือ
บอก ลมพัดตึงเอาร้องเพลงไหนบอกว่ามาสิอ่านกันนั่นบ่ล่ะพี่พอ
คุยไปตีตามภาษา
ลมพัดตึงเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ลมแห้งอีหลี ลมจริงๆลมจริงๆ กรอบจริงๆนะคะวันนี้กรอบจริงๆ
สดสด
นี่เด้อนี่ข่อยฟาดลงนี่ถึงเจ้า
งำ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  <laughs> บ่มาถือเลยอีแม่ก่อยสิตายข้างนี้ละ
รอดเย็บข้างพุ่นบาด
หวานหวานมาก หวานจริง พ่อนบอกอยู่มื้อนั้นน่ะบ่ฮู้สิว่าหนูมาหาเจ้า เขาไปเก็บเอาเขาไปเก็บเอาเพิ่นว่า ผมบ่กล้าเก็บดอกเก็บไปแล้ว
อัน
เก็บถั่วลันเตาไปผัด
นี้อัน ชื่อว่าผาโอ้ชื่อว่าพักโอ้ชื่อว่าผาห่มชื่ออะไรจะเป็นโอซูโบเซเบ
โอ้ยเนาะ
อันนี้อันพา
พอแล้วมั้งพี่พรกี่นาทีแล้ว
2 นาที
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
จบคลิปไปที่ติดตามพูดไป
สวัสดีค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรุณี channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ จบให้หน่อย